เดือนกุมภาพันธ์นี้เงินเข้าวันไหนบ้างใครที่เป็นกลุ่มเปราะบาง เตรียมเช็คหน้าจอรอได้เลย เพราะเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะมี 3 กลุ่มที่รัฐจัดเต็มแล้วก็โอนเงินให้แบบตรงเวลา กลุ่มแรกเลยก็จะเป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาทสำหรับเด็กเล็กไปจนถึงอายุ 6 ปี กลุ่มนี้เงินจะเข้าบัญชีเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายพื้นฐานให้กับเด็กๆ ที่ผู้ปกครองได้ลงทะเบียนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว กลุ่มที่ 2 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยังรับกันตามขั้นบันได 600 ถึง 1,000 บาท ใครที่อายุครบเกณฑ์เข้าเงื่อนไขในปีนี้ก็อย่าลืมไปขึ้นทะเบียน อย่าลืมไปยืนยันสิทธิ์กันได้ ที่หน่วยงานท้องถิ่นใกล้บ้านไม่ว่าจะเป็นอบตหรือว่าเทศบาลหรือสำนักงานเขต ก็อย่าลืมเช็คสิทธิ์กันนะคะ กลุ่มที่ 3 เบี้ยความพิการ ทั้ง 800 และ 1,000 บาท ตามเกณฑ์อายุและสิทธิ์ที่มี เงินส่วนนี้ก็จะมาช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพได้ส่วนหนึ่ง โดยปกติแล้วเงินจะเข้าทุกวันที่ 10 ของเดือน เดือนกุมภาพันธ์ก็เช่นกันค่ะ เงินจะเข้าวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ถ้าเดือนไหนวันที่ 10 ตรงกับวันหยุด ก็จะเลื่อนให้เร็วขึ้น ปักหมุดรอกันได้เลยนะคะ สรุปแล้วเดือนกุมภาพันธ์นี้จะได้รับเงินกันในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและผู้พิการ ดูคลิปนี้แล้วคิดว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ บอกต่อข่าวดีนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ใครรับเงินผ่านบัญชีเงินฝากเงินเข้าตรงเวลาไหมมีปัญหาตรงไหนมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ